เมื่อท้องยอดอกหัก ขอ พักเบรก ไม่อยากรักนางเอก ลิเก
เป็นไงจ๊ะ
ต่อให้เธอสวย รวยเสน่ห์ ก็ไม่โอเค เราหรือ ผมอยากมีเพื่อนร่วมทุกข์ รับรองสนุกถึงใจ คนแก่ก็ดี สาวๆก็ได้ ขอเพียงหัวใจ ซื่อๆทั้งสาวน้อย สาวใหญ่ใคร สนใจ ยกมือ
กำลังศึกใหม่ๆด้วย อย่าเสียใจเพื่อน ถือว่าบุญวาสนาเราไม่มี
พบกับดาวตลกโรงพยาบาลลุงท่าเรือครับพี่น้อง
เอาของมาให้
ไม่ทันแล้ว
เออ
อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่มายืนเป็นลมบ้าหมูไงล่ะมึงอะ
โหสะอื้นรูปร่างอย่างมึงไม่น่าสะอื้นนะ
เอามาไงเนี่ยไอ้พร
กู มาหาน้องสาวเอง
อ๋อนี่เดี๋ยวอะไรมาเนี่ย
กู
อ๋อขนมมาฝากด้วยไง ขนมมาฝากน้องกู เป็นไรอ่ะ เป็นอะไร
กูจะอื้อ
เอ้ย ไม่ต้องเสียใจกูเข้าใจว่ามึงอะรักน้องกูใช่ไหมล่ะกูรู้ว่ามึงอะรักน้องกูแต่ว่าน้องกูอะเขาไม่รักไอ้ลุงไพรใช่ไหมล่ะกูก็ คือเรื่องจิตใจอะมันบังคับคนยากกูเข้าใจ
ก็รู้
แล้วทำไมมึงคือมึงอยากได้หัวใจน้องกูมึงก็ต้องใช้ความสามารถมึงเองมึงจะไปบังคับน้องกูมันเป็นไปไม่ได้
ซื้อของ
เฮ้ย เอาใหญ่เลยเฮ้ย
ซื้อของ
นี่เพื่อนกูเขาซื้อขนมมาฝากน้องสาวมึง
ไอ้ผอ
ฮะ
มีน้ำให้กูสักขวดไหม
ก็ของมึงมึงก็เปิดกินดิไอ้นี่ มึงติดคอมึงก็เปิดกินดิ
ไอ้ผอ
ฮะ
อกหักแล้วอ่ะ ไม่มีทางได้รักน้องสาวเอง
เฮ้ยแต่ กูเอะใจอยู่อย่างหนึ่งกูถามมึงได้ไหม มันแปลกใจว่ะ
ว่า ทำไม
ปกติมึงไม่ชอบวัยรุ่นไม่ใช่มึงชอบพวกแม่ไม้พวกสาวแก่ไม่ใช่ไง
ก็ชอบแต่
เขาชอบ อ่ะมึงดูนี่มีใครชอบมั้งไหมเนี่ยพวกแม่ไม้เนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
เอา
เออขอบคุณมาก
รางวัลนะก่อน
เอาขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ ขอมีส่งต่อด้วยอ่ะมึงดูที่มีใครชอบมั้งไหมเนี่ย
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
อยู่คนเดียวมาตลอด
อยู่คนเดียวมาตลอด
เอางี้ขอบใจมาก
กูว่านะเว้ยมึงอะ ไปตั้งใจหางานทำเนี่ยหาเมียใหม่เลยเรื่องกูเพราะว่าน้องกูไม่ได้รักมึงกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วใช่ล่ะ
ขอบใจ เอา ขอตังค์สัก100ไปซื้อขนมคืน
ต่อตังค์สักร้อยแล้วซื้อขนมคืน กูค่าแท้ยังไม่พอคืนนี้เลยเนี่ย
ไอ้บาส
ไปกลับไป
มึงบอกแม่มึงสิกูเอาน้ำแดงแก้วติดคอ
มึงก็สั่งไปดิ ไปแล้วไป
ไปแล้วนะ